สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมท่านนะครับ ช่อง SATEL Channel พบกันทุกวันเสาร์หนึ่งทุ่มตรงครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับระบบดาวเทียม solarcell และกล้องวงจรปิดนะครับ เพื่อนๆถ้าเข้ามารับชมแล้วถ้าหากยังไม่ได้กดติดตามช่องให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ ก็จะพามาแกะกล่องแล้วก็แนะนำการใช้งานครั้งแรกนะครับของกล่อง จะเป็นของ PSI S เก้า นะครับ ก็จะมีสโลแกนชัดล้านเปอร์เซ็นต์กลับมาแล้วนะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะเหมือนเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ S สาม เลยนะครับ แต่ข้างในการทำงานไม่เหมือนกันกับ S สาม นะครับ ตัวนี้จะใช้กับระบบจานดาวเทียม C-band แล้วก็ Ku-band ได้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ข้างในที่ให้มาทั้งหมดกันนะครับ นี่นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ให้มาทั้งหมดครับ ก็จะมีตัวกล่องครับรีโมทคอนโทรลครับผม แล้วก็สาย เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะไม่มีแบตเตอรี่นะครับ ต้องหาซื้อแบตเตอรี่ สาม เอ มาใส่เองนะครับ อันนี้ไม่มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ ที่ขาดไปก็จะเป็นตัวแบตเตอรี่ สาม เอ นะครับ อุปกรณ์มีเท่านี้นะครับ ในคู่มือก็ไม่ได้แจ้งว่ามีนะครับ ก็ลองศึกษาคู่มือกันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก่อนใช้งานครั้งแรกครับผม มาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ตัวกล่องก็หน้าตาจะเท่าฝ่ามือนะครับ รู้สึกจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ S สาม นะครับ ตัวนี้เป็น S สาม ครับ ตัวนี้เป็นเก้า หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ นี่ครับนี่แต่บอร์ดข้างในจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูบอร์ดข้างในกันครับ บอร์ดข้างในก็จะไม่มีภาคจ่ายไฟนะครับ ไม่มีบอร์ดสำหรับ Wi-Fi ด้วยนะครับ ก็จะมีเฉพาะบอร์ดของระบบดาวเทียมเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นบอร์ดด้านในนะครับ เพื่อนๆสมาชิกอย่ามาแกะแบบผมนะครับ อาจจะทำให้กันประกันหมดนะครับผม เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันนะครับ ก็จะมีหน้าปัด น่าจะมีไฟติดตรงนี้นะครับ ไม่มีตัวเลขนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ รุ่นใหม่จะมีตัว คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถรับประกันกันที่ตัวนี้นะครับ ก็จะมีติดไว้ที่ พี ซี บี แล้วก็ตัว ตัวฝากล่องแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ มีติดไว้สามที่นะครับ ก็เป็น คิว อาร์ Code เดียวกันนะครับ สลับกันไม่ได้นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการรับประกันนะครับ ด้านหลังจะมีพอร์ตสำหรับ lnb in นะครับ นี่นะครับ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ครับ อันนี้เป็น เอ วี ต้องซื้อต่างหากนะครับ อันนี้ต้องซื้อสาย หนึ่งออกสามมาสำหรับทีวีรุ่นเก่าๆ รุ่นโบราณนะครับ ใช้ซื้อมาเองนะครับ อันนี้เขาให้มาอันนี้นะครับ แล้วก็แจ็ค ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปครับ ดูรีโมทกันก่อนนะครับ รีโมทจะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะ น่าจะใช้กันได้หมดนะครับ ของ PSI ครับผม จะมีปุ่มกดตัวเลขด้านล่างครับผม ปุ่มโอเค ปุ่ม up down แล้วก็ปุ่มซ้ายขวาเพิ่มเสียงนะครับ ปุ่ม power ปุ่ม mute เสียงนะครับ ปุ่ม info ที่ใช้ตรวจเช็คสัญญาณนะครับ ก็ ใช้ปุ่มนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูการ เชื่อมต่อครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะดู ครั้งแรกก็ต่อสาย ตัวนี้เข้าไปที่ เอช ดี เอ็ม ไอ in ของทีวีกันก่อนนะครับ แล้วก็สายอะแดปเตอร์นะครับ ต่อจุดนี้ ตัวนี้จะต่อเข้ากับ สายจานดาวเทียมนะครับ ต่อเข้าตรงนี้แล้วหมุนเข้าให้แน่นนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ต่อครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ อันนี้ผมต่อไฟมาแล้วนะครับ มาดูที่หน้าจอนะครับ ก็มันจะไม่มีสัญญาณครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ต่อ จานดาวเทียมเข้ามาครับ กดโอเคเข้าไปนะครับ นี่ ช่องรายการที่มาจากโรงงานก็จะมีช่อง test มาให้สี่ช่องนะครับ หนึ่งกับสองก็จะเป็นของ ดาวเทียมไซนัสเซตนะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปตรวจสอบกับจาน ตะแกรงได้นะครับ ที่รับสัญญาณจากไชน่าแซทนะครับ ของดาวเทียมจีนนะครับ หนึ่งกับสองนะครับ ส่วน สาม ก็เอาไป test กับ จานดาวเทียม Ku-band ของไทยคมนะครับ อันนี้ หมายเลขสี่ก็ test กับดาวเทียมไทยคมหกครับ อันนี้ของไทยนะครับ สองช่องนี้ วิธีการก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ไปต่อกับจานดาวเทียมครับ แล้วก็สามารถที่จะมาปรับหาสัญญาณจานดาวเทียมได้จากสี่ช่องนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกถ้าเราปรับได้แล้วก็ถอดปลั๊กเสียบใหม่ มันก็จะ ช่องก็จะแตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวผมลอง พามา โอ ที เอ พร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบกับจานตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะต่อกับจานดาวเทียม ไทยคม C-band นะครับ นี่ครับ แล้วก็กด Info นะครับ ผมจะนำจานดาวเทียมระบบ C-band ต่อเข้ามานะครับ นี่เป็นสายจาน C-band ผมนะครับ ก็ต่อเข้ามาเลยครับ บ้านลูกค้าจะเป็นแบบหมุนนะครับ ก็หมุนเข้าไปให้แน่นนะครับ นี่จะเริ่มมีสัญญาณมาแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะถอดปลั๊กเสียบใหม่ กล่องจะ โอ ที เอ ให้เองนะครับ แต่ถ้าจานเรามีปัญหาความแรงกับคุณภาพจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ต้องติดต่อช่างมาทำการปรับตั้งจานให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองปิดและเปิดใหม่นะครับ มันก็จะโหลดเองนะครับ ถอดปลั๊กก็ได้นะครับ ปิดที่รีโมทก็ได้ครับ อันนี้ผมจะปิดที่รีโมทนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนกับเราเสียบปลั๊กใหม่นั่นเองนะครับ จะขึ้นมาแล้วครับ ไฟจะเป็นสีฟ้านะครับ ถ้าติด ถ้าดับจะเป็นน่าจะเป็นสีแดงครับ จะเป็นโลโก้ขึ้นมา นี่ กล่องเจอสัญญาณที่เป็นระบบ C-band เรียบร้อยครับ ก็จะอัป เกรดเข้ามานะครับ อัปโหลดเป็นซอฟต์แวร์ช่องรายการของระบบ C-band เข้ามาให้ครับ กระบวนการนี้ต้องรอสักครู่นะครับ อย่าทำปลั๊กหลุดนะครับ รอก่อนนะครับ ให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถรับชมได้ตามปกติเลยครับ หลังจากที่ โอ ที เอ เสร็จนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นช่องนี้นะครับ หมายเลข สี่สิบ ครับผม เดี๋ยวเราจะดูที่หมายเลขหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นช่องอะไรครับ ก็จะได้เป็นช่องรายการแบบใหม่มาแล้วครับ ก็จะเป็น ศูนย์ศูนย์ จะเป็นช้อปปิ้งนะครับ หมายเลขหนึ่งจะเป็นเกษตรนิวครับผม หมายเลขสอง หมายเลขสาม ก็จะตรงตามกับดิจิตอลทีวีเมืองไทยแล้วนะครับ ช่องรายการทั้งหมดเนี่ย ตัวเลขก็จะเหมือนเดิมแล้วนะครับ นี่ตามนี้เลยนะครับ รับชมได้ทุกช่องนะครับ แต่จะไม่เหมือนกับที่มาจากโรงงานนะครับ นี่ช่อง สาม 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 ห้า สาม หก นะครับ ประมาณนี้ครับผม รับชมได้ทุกช่องครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันครับ เมนูว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ นี่หน้าตาจะเป็นแบบเหมือน เอส ทู เอ็กซ์ เลยนะครับ หน้าตายังขึ้น เอส ทู เอ็กซ์ อยู่นะครับ <laughs> แต่อันนี้เป็น เอส เก้า แล้วนะครับ ตอนนี้ เอส ทู เอ็กซ์ เขาเลิกผลิตนะครับ ก็จะใช้รุ่น เอส เก้า แทนนะครับ จะไม่มีรุ่น เอส ทู เอ็กซ์ นะครับ แต่โลโก้ยังเป็น เอส ทู เอ็กซ์ อยู่ครับ เมนูก็จะเหมือนกันเลยนะครับผม ถ้าหากต้องการให้จำช่องเดิมก็มาแก้ที่เมนูการตั้งค่าระบบได้นะครับ มาที่อื่นๆนะครับ แล้วก็ช่องแนะนำปิด รายการเสร็จปิดนะครับ กด exit ออกไปนะครับ อันนี้เปิดมาก็จะได้รับชมเป็นช่องเดิมนะครับ อันนี้แถมแถมให้แถมให้ สำหรับคลิปแนะนำวันนี้ครับ ก็ได้จบแล้วนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆเพื่อนๆ ที่ใช้กล่องดาวเทียมยี่ห้ออื่นๆด้วยครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตรงรูปกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ มีคำถามสามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม ไว้เจอกันวันเสาร์หน้า หนึ่งทุ่มตรงครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ